สวัสดีค่ะ อยู่กับ Beauty นะคะ วันนี้ค่ะเรามีสกู๊ปพิเศษกันนะคะกับสกู๊ปปั้นหุ่น Brothers by Coach Cherry Celebrity Coach เมืองไทยค่ะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับโค้ชแล้วนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชเชอรี
สวัสดีค่ะพี่บิวตี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
่ เป็นยังไงบ้างคะโปรเจกต์ปั้นหุ่น Brothers ของเรา
เออจริงๆเรามาเห็นสถานที่แล้วก็ดูแบบ survey หมดแล้วทุกอย่างรู้สึกเฮ้ยตื่นเต้นมากที่แน่ๆคือน้องๆจะได้แบบเทคนิคในการ
ค่ะ
fit and firm ยังไงให้ได้ซิกแพคอันรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวันแรกเนี่ยเราก็จะเป็นการปูพื้นฐาน
อ่า
basic ทุกอย่างว่าถ้าเกิดอ่ะสมมติถ่ายละครเยอะเรียนด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราจะดูแลตัวเองยังไง
ค่ะ อ่า
อ่ะเตรียมพร้อมร่างกายยังไงให้แบบมีหุ่นเสียตลอดเวลา
แล้วโค้ชคิดว่าระยะเวลา สอง เดือนเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องถ่าย after
อ่า
six pack จะมาไหม
มาแน่นอน เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าต้นทุนเดิมของน้องๆนี่คือเป็นเด็กอะเนาะ
ค่ะ
growth hormone เยอะมากนี่ถ้ากินถูกวิธีได้ train อย่างถูกวิธีเนี่ยนะแป๊บเดียวเดือนเดียวซิกแพคก็มาแล้วพี่บิวตี
โอ้แสดงว่าโค้ชเช้อรี่ดูแลให้หมด
ดูแลให้หมดค่ะมีการ follow กันตลอดเวลา
ต้องบอกเลยนะคะว่ามั่นใจได้เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะเทรนเนอร์ตอนนี้โค้ชเชอรี่เนี่ยคิวแน่นมาก แต่ออนไลน์ได้แล้วนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลงโค้ชเชอรี่ก็พร้อมแล้วน้องของเราก็พร้อมอยู่แล้วอยู่ในเสื้อผ้าของ
พร้อมแล้วค่ะ
Under Armour ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณ Under Armour ด้วยนะคะ ทั้งรองเท้านะคะแล้วก็กางเกงนะคะ
ค่ะ
อ่ะไปดูน้องกันดีกว่าว่าโค้ชเชอรี่จะปั้นหุ่นน้องกันยังไงไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เย้